สื่อสร้างสรรค์ปั้นอนาคตไทย สู่การเป็นผู้เรียนรู้เพื่อสร้างงานและคุณภาพชีวิตที่ดี กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนอนุบาลสามเสน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอุปถัมภ์ ภาษาไทย ทำไมต้องเรียน ไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลย นักเรียนหลายๆคนคงเกิดคำถามนะคะ ว่าทำไมเราต้องเรียนวิชาภาษาไทย ในเมื่อภาษาไทยนั้นเป็นภาษาที่เราเอาไว้ใช้สื่อสารกันอยู่แล้ว ภาษาไทยเป็นเครื่องมือสำคัญในการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการฟัง การพูด การอ่าน การเขียน หากนักเรียนเข้าใจภาษาไทย หรือสามารถใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารได้อย่างถูกต้อง ก็จะทำให้ผู้อื่นเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของเราได้ การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องและเหมาะสม กับผู้ฟังก็ยังสามารถทำให้สังคม มีความเข้าใจที่ตรงกัน และลดปัญหาการขัดแย้ง หากเราไม่เข้าใจภาษาไทยก็อาจทำให้การสื่อสารเกิดความผิดพลาดได้ค่ะ ภาษาไทยคือหัวใจของทุกวิชา อย่างที่รู้กันดีว่าภาษาไทยมีความยากและซับซ้อน แต่ทั้งนี้ก็เป็นเอกลักษณ์และมีความแตกต่างจากภาษาอื่น ด้วยความไพเราะที่มีจุดเด่น คือเป็นภาษาเสียงดนตรี และมีกลวิธีในการใช้ภาษา มีการเล่นคำ เล่นความหมาย สิ้นภาษาก็สิ้นชาตินะคะ ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร เพื่อสร้างอาชีพ นักเรียนคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าภาษาไทยนั้นถ้าเกิดมีความชำนาญในการสื่อสารแล้ว มีเทคนิคกลวิธีในการพูด ก็สามารถนำไปต่อยอดสู่อาชีพได้ เรามาดูตัวอย่าง บุคคลที่ประสบความสำเร็จในการใช้ภาษาไทยกันค่ะ ท่านแรกนะคะ คือคุณโน้ตอุดมแต้พานิช เป็นศิลปินและเป็นผู้ริเริ่มการแสดงเดี่ยวไมโครโฟน ที่มีทักษะและศิลปะการใช้ภาษาไทย และสามารถสร้างอาชีพได้จนถึงปัจจุบันนี้ ต่อไปนะคะคืออดัมแบ็กชอว์ค่ะ เป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เป็นพิธีกรในรายการต่างๆ ประเด็นก็คืออดัมแบ็กชอว์นั้นประสบความสำเร็จในประเทศไทย โดยการใช้ภาษาไทยในการสอนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เห็นไหมคะว่าภาษาไทยคือหัวใจของทุกวิชาจริงๆ เห็นไหมคะว่าภาษาไทยมีความสำคัญ เพราะภาษาไทยคือหัวใจของทุกวิชา สิ้นภาษาก็สิ้นชาตินะคะ คิดและต่อยอดผู้เรียนเพื่อสร้างงานและคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยการอนุรักษ์ภาษาไทยเพื่อสังคมไทยที่เข้มแข็งค่ะ ขอบคุณค่ะ